ิติตถาหาเสนกันนะหาเสนาเปยสยปานินาตาลามหัจากสลังกตวานาเพระวังยถาปะบุสโกเมโคทะเลยันโตสาวิชุโกตถาโสปจุทาวันติสังกูโทอาสยังวเสตจจสรพังอภิญยาญาอวะคิตวานแะจักรูมาจตัวอมันติยัตถาสาวเเกสัสเนและเตมาเสนาพิกันตาเตวิชาหาตพระโบ เจจะอัตปามะกะลุงสุดตวาพุทธศาสตร์ศสนาวีตาราเคหิตปะกามุงเนสังลมปีชยุงสพเพวิชิตาสังฆามาพยาตีตายสันสีโนโมทันติสหพุตรเฮิศวกาเตชเนสุตาติอเสวนาจกพรานางปติปฏิตานัจเสวนาปูชาจาปปูชานียนางเอตัมมังคลมุตมงปฏิลูกาเทสวาโสจกบุเพจากกระตาปุญญาตาอัตาสัมาปณิธิจัเอตัมมังคลมุตมงพาโหสจั จะสิปัญจวินยโยจัสุสิคีโตสุภาสิตาจัยาวาจาเอตมังคลมุตมะมังมาตาปิตุอุปันธานาอุปะอตะทาราสะสังคาหูอานาะคุลาจักกรมันตาเอตมังคลมุตมะมังคานาจาธรรมาจริยาจัตเอตาอยาตากาณจะสังขาหอานะวาวชานิกรมานิเอตมังคลมุตมง อาราตีวิรตีปาปามาาปานาจะสัญญาโมอปะมาโทจะธรรมเมสูเอตัมมังคลามุตมังคารวจ่านิวาโตจะสันตุถีจะากตัญุตากาเลนะธรรมะสาวนังเอตัมมังคลามุตมังขันติจะโสวาจัตสตาสมัาณาจัาทัศนังกาเลนะธรรมะสากะฉาเอตัมมังคลามุตมังตาโปจ่าพระธรรมจริยันจ่าอริยสัจานาทัศนังนิพานาสัชิกิริยาจ่ เอตามคลามุตตมังพูทัสสะโลกะพัมเมหิตจิตตังยัสสะนากรรมปฏิอโศกังวิรชันเขมังเอตามคลามุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะทะมะปะราชิตาสัพพันธาโสตถิงคันชินคันฉันติตันเตสังมังคลามุตตมันติยังกินจีวิตังอิทธาวาหุลังวาสัคเเสุวายังรัตังปณีตังนะโน สมาทิตถาคาเตนะอีทมปีพุ้เทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขยังวิรัขังอมตตังปณีตังยะทาชาคาสกายมุนีสมาหิโตนเทนะทำเมนะสัมเณรฉีกินจีอีทมปีทมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุยำพุทธาเสธโโหบาลีนาวีสุจีสมาธินาสมาธิมานันตะลีกัญญามาโหสมาธินาเตนะสมโณนะวิชาติอีทมปีทมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุ เยปุคาลาอาทาสตังปัสสถาจันตาลีเอตานิยุคานิหนตุโหนติเตทักขีนเยยะสุาตัสสาสาวกาเอเตสุทีนานิมหาภารานิอิทัมปิสังเคลตนาปณีตังเอเตนะส,สัจเจนะสุวันติโหนตุเยสุป,ปยุตาม,มา,าสาทะเหนานิกามิโนโคตะมาสาสานามเหเตปฏิปตาอมัยตังวิไคหะรธรรมุธานิพุตินพุชฌามานาอิทัมปิสังเคลตนาปณีตังเอเตนะส,สัจเจนะสุวันติโหนตุ คีนางปุระนั่งระวังลาทีสัมภวังวินาตาจิตายาติเกภาะวะสมิงเตคีนะพีชาอาวิรูหีฉันทานิพันติทีลายะทายามปาติโปอีทมปีสังเคระตนาปณีตังเอเตนะสจเจนะสุนติหนตุอัตตาหเวชิตังเซโยยาจายางอิตาลาปชาตัอตอตตะทันตสสะโปสัสะนิจังสัญญาตตจาริโน,โนเนวะเทโมนะคันทัพโนะ มาโลสหะพารุหมุนาชีตังอปะชิตังกยีลาตถาลูปัสะสันตุโนภาสีตามีทางเตนะพระขวันตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทนะเอธาตุมเหมาอนุสาวเวนามาะมาประปรมาปะมารายะมาอิติกิลายะมาปฏิภะกะสัมปทานานะมาตักกะเห็นตูมาในายะาขะเหนะมาอากาปะอากาลา ปะลิวิตัดเกนะมาทิทินิชานาคันติามาพะพาลูปะตายะมาสัมมโนโนคาลุยาธาตุเมเหอัตะนาวชาเนยาธาอิเมธรรมาอากุสลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญยุคลาลหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวันตติอาธาตุเมเหะปะชาเหยยะถาเหยยาถา ยถา,าตุมเหตต,ตานาวาชาเนยยะถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรมาอนาวาชาอิเมธรรมาวินยุปาสถาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวันตติอัถาตุมเมเหอุปสัมปะชะวิหาระเลยยัาติอุปนิยติชีวะชีวิตะมัป,ปะมายุงชลูปะนตาสานสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปขามาโน ปุญญานี้กยีราถาสุขาวะหานิอุปานิยติชีวตามป,ปามายังชลูป,ปานีตาสานะสันติตานาเอตามพยามมะระเนเปคามาโนโลกามีสังประชาเหสันติเปโขโยทากาเยนะสังยโมวาจายะอุทธะเจตาสาตังตาสะเปตาสะสุขายะโหติยังชีวมามโนปะตะโลติ ปุญญธรรมโมหเวละขันติธรรมมาจารงธรรมโสุจิโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจิเนนะทุกขะติงขันชันติธรรมมาจารีสัพเพสังฆราอริจาติยาถาปัญญายาปัสติอาถานิพินทติทุเขเอสามะโขวิสุธิยาสัพเพสังฆราทุขะติยถาปัญญายาปัสติอถานิพินทติทุเขเอสามะโขวิสุธิยา สัพเพรมาอนัตติยถาปัญญายาปัญสติอัถานิพณนทิทุเขเอสามาโควิสุทิยาอปนาการฐานะเมเกทุติยังอาหุงตกิกาเอตาทาญญายาเมทาวีตังคันเหยยะอปนากางพาหุงเวสานังยันติปับพาตานิวนานิจะอารามมาลุขาเจตยานิมนุสสาพยะตัญชิตาเนตังโขซาัง,ขงาเขมังเนตังสาณมุตตะมังเนตังสานามาคัมมะสัพพาลุขาปโมจติ โยจากพุทธะจ่ธรรมะจ่าสังคาะสจรนางคโตจันตาลีอริยะสัจจานีสัม,มัญปัตตย,ยะปัญสติทุกขังทุกขาสบุปะทางทุกขาสัจจะอติการังอริยะจอาทางขีกลงทุกขู่ปะสมะคามีนางเอตังโขสารัางเขม,เงาางม,มังเอตังสานามุตมาเอตังสานามาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตติอติตังน,นาละวะ่ะเมญานะปัตถีกลงเข อานาคาตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่มงหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยธาติตามไปหินั้นต,ตังอปาตัญจาอานาคาตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปจุปนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอาสังทิลงังอาสังกูปังตังวิทามานุพะรุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงี้ยนไม่คันแค้นในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนื้อให้ปูโป่งเ อาเชวะกิจจามาตามปะโกชัยยามานังสุเวเพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่นาฮีโนสังขารันเตนะมหาเสนานะมาจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับมาจุลาผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรันตาม,มาทัานตีทางเวพันเทกะรันโตตีสันโตอจิคเตมุนีติพามุนีผู้สงบย่อมเรียยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกิดข้าทางกลางวักนกลางคืนนั้นแลว่วผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลชาาธรรมโมไม่หิชฉลังอนา,าตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมไม่หีพยาถิงอนา,าตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณธรรมโมไม่หิมารณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหีเมปีเยหิมานาเปหินานาภาโววิลาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมาสาโกหิกรรมาทายาโทกรรมโยนิกรรมพันภุกรรมมปฏิสาราเรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เพื่ออาัยอย่างกรรมมังกริษามีกัลยานางวาปาปะกังวาตัสทายาทาทายาทายาทาภวิสานิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นพยาคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหีอภิหังปะจะเวขีต,ตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอทุกขป,ปตาจานีทุกขาพยาป,ปตาจะนีพยาโสกปตาจะนีโสกาหุนดูสภเปปีปานิโนเอตาวาจะจะอัมเหหีสัมภังปุญญาสัมภังสพเท,ทีวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยา พาเนงท้ทันตุสทายัสีลังรักขันตูสปทาภาวนาพินตาหุนตูคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจการละจายอย่างพลังอรหัตตานะจัดเกชมะละขันพันธมีสัพพโสยาเทวตาสันติวิหาราวินีถูกเปคะเลโพธิะเลติหิงติหิงตาธรรมธาเนนะพวันตูกุชิตาโสตถิงกโลเตถาวิหารามาทะเลเถราจะมัญชานวกาจาาพิฆวโวสรามิกาธนะปฏิหุปาสกาคามาจะเทสา นิคมาจากอิสลาสป,ปาณาผูตาสุกิตาปวันตุเตชลาปุชาเยปิจากอันทาสัมภวะสังเสราชาตาอัทวโวปปาติกานินยานิกนา,างธรรมวราลังปฏิจะเตสะเพปิทุกภาษากรนตุสังขยังถาตูจีลังสตังธรรมโมธรรม,มาทะาราจะปุคราสังโคโหนตุสมามโควาอัฏฐายะจะหีตายะจะอามเหหลขันตูสทธรรมโม สัพเทปิธรรมจาริโนปูถิงสัมปาปุนายามะธรมเมะรียปะเวตเตปุญญาทิสานิกาสัตะกะตัสะยานัญยานิกาานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพาเจ้าได้ทําในบัดนี้เตสัจจาภาคิโนโหตูและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพาเจ้าได้ทําแล้วเตสัจจาภาคิโนโหตูสัตาตานัตตา ปะมาณกาแลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณะวันตายะไมหังมาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทิธาเมจาปะยะทิทาวาอันเยมชาตะเวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา แลมีเวงการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปเจกะจาตุโวกาลาสังสะลันตาพราะวะาพระเวมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่เของเทีเ่ยวอยู่ในภพมน้อยแลภพมใหญ่ยาตังเยปติทานามเมสัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตูเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดเยจิมังนับปะชานันติก็สัตว์เหล่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแก้แก่สัตว์เหล่านั้นมายาทินานาณาบุญญานางอนุโมทนาเหตุนาขอเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาขนตุกสัพเพสัตตาสัทธาขนต,ตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรเวลาสุขาชีวิโนโออยู่เป็นสุขเสมเอเถิดเข็มมาป่าท้าจ่าปะป,ปตุก และจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสาสิชะตังสุภาขอความหวังอันดีของสั์เ่านนจงสาเร็จเถิดด้วยนุคาพแห่งสัจจานิฐานนุคาพแห่งความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพรัตนาใกรเพื่อการสาธทยใบบทสวดมนต์พระสูตรพระบริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอทวยเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธัยมนตธรรมมะเหล่านี้ เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอำนินพรนให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งภัยฤิพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรน,นิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงมตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างสิ่งสร้างขึ้นทนั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปฏิลักษและมงคลในพระถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประก,การเพื่อา